รัสเซียได้สร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลกอีกครั้งเมื่อมีรายงานการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ให้กับพันธมิตรบางประเทศอย่างเป็นทางการระบบ S-400 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Triumph ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในโลกและเป็นสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีด้านการป้องกันที่ก้าวล้ำของรัสเซียการส่งมอบในครั้งนี้ไม่เพียงแค่เป็นการค้าอาวุธแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองและยุทธศาสตร์ที่สะเทือนสมดุลอำนาจทั่วทั้งภูมิภาค S-400 คืออะไร เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าระบบทั่วไป ระบบ S-400 Triumph ถูกพัฒนาโดยบริษัท ALMAZANTEY เพื่อทดแทนรุ่นเก่าอย่าง S-300 โดยมีจุดเด่นคือ ความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้ในระยะไกลสูงสุดกว่า 400 กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ ขีปนาวุธร่อนหรือแม้แต่ขีปนาวุธพิสัยกลางนอกจากนี้ยังสามารถติดตามเป้าหมายได้มากถึง 80 เป้าพร้อมกันและยิงสกัดได้พร้อมกันหลายลูกด้วยเรดาร์สแกนแบบ Phased Array Radar ที่มีความแม่นยำสูง ระบบนี้สามารถใช้งานร่วมกับขีปนาวุธหลายรุ่นเช่น 48N6 40N6 และ 9M96 ซึ่งทำให้ S-400 สามารถปรับการป้องกันตามสภาพการรบได้อย่างยืดหยุ่น เรียกได้ว่าเป็นโล่ป้องกันอากาศชั้นยอด ที่แม้แต่กองทัพชั้นนำของโลกก็ให้ความสนใจ ประเทศที่ได้รับ S-400 และผลกระทบต่อสมดุลทางทหาร การส่งมอบ S-400 ของรัสเซียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาสร้างความเปลี่ยนแปลงในภูมิรัฐศาสตร์อย่างมากหนึ่งในประเทศที่ได้รับการส่งมอบอย่างโด่งดังคือ ตุรกี สมาชิกขององค์การนาโต เนโต ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นถูกระงับการเข้าร่วมโครงการ F-35 นอกจากนี้ยังมีอินเดียที่ได้รับมอบ S-400 หลายชุดเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการป้องกันชายแดนกับจีนและปากีสถาน ส่วนประเทศอื่นๆอย่างจีนและแอลจีเรียก็ได้เข้าร่วมในโครงการจัดซื้อเช่นกันการส่งมอบแต่ละครั้งล้วนมีนัยสำคัญทางการเมือง เพราะรัสเซียใช้ S-400 เป็นเครื่องมือเสริมอิทธิพลในระดับโลก ผลกระทบต่อการเมืองระหว่างประเทศ การที่รัสเซียส่งมอบ S-400 ไม่ได้เป็นเพียงการขายอาวุธเท่านั้นแต่เป็นการขยายขอบเขตอิทธิพลของมอสโกในภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะในตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศที่ได้รับ S-400 จะมีความสามารถในการป้องกันทางอากาศเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งส่งผลต่อการคำนวณยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจตะวันตกเช่นสหรัฐและชาติยุโรป อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางการค้าระหว่างประเทศที่เริ่มหันมาใช้เทคโนโลยีทางทหารเป็นเครื่องมือเจรจาทางการเมืองการส่งมอบ S-400 ในแต่ละครั้งจึงเป็นเหมือนการประกาศว่ารัสเซียยังคงเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีโลกที่พร้อมจะสร้างพันธมิตรใหม่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจ จุดแข็งของ S-400 ที่โลกยอมรับ สิ่งที่ทำให้ S-400 โดดเด่นกว่าระบบอื่น คือความสามารถในการสกัดเป้าหมายหลายรูปแบบ ในเวลาเดียวกันด้วยความเร็วสูงสุดของขีปนาวุธกว่า 64 และความสามารถในการตรวจจับเป้าหมาย ในทุกสภาพอากาศอีก ทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์หลายจุดเพื่อสร้าง เครือข่ายป้องกันแบบรวมศูนย์ทำให้ศัตรูแทบไม่มีทางหลบหนีจากการตรวจจับ ระบบควบคุมของ S-400 ยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการยิงได้ตามสถานการณ์จริงเช่น การสกัดเครื่องบินสเตลหรือการรับมือขีปนาวุธร่อนที่บินต่ำนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศมองว่า S-400 คือ ระบบป้องกันทางอากาศที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้ อนาคตของ S-400 และบทบาทของรัสเซียในตลาดอาวุธโลก ในขณะที่หลายประเทศยังคงพัฒนาเทคโนโลยีด้านป้องกันของตนเองรัสเซีย